สบายดีพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับ มาเด้อ กินข้าวนำกัน พุ้นน่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขาพุ้นแหล้ว ตำบักหุ่ง ทอดปลา เอ้ย คักขนาดทุกคน แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมความแซ่บความนัว เอา ผักมา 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 ผักมาวางลง พุ้นนะ เอ้ย คักขนาด ผักเข้าก็ได้ แจ๋ว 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 เอามาทุกคน มา มา แซ่บๆ นำกันตั๊ว ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ เลยครับเด้อ ฝากคอมเมนต์ติชมแหน่ว่าเป็นแนวใด อ่ะ เบิ่งกับข้าวเฮา ดูนะ คักขนาดตั๊ว ตำบักหุ่ง ปลาทอด แกงหน่อไม้ คักขนาด เอามาแล้วก็อยาก น้ำลายไหล ปลาทอดพร้อม ข้าวเหนียวก็มีเด้เนี่ยทุกคน ข้าวเหนียวใหม่พร้อม นึ่งมาใหม่ๆ เลย นึ่งมาใหม่ๆ เลย ฮ้อนๆ ว้านนะ ข้าวเหนียว โอ้ย ขาวจนพูนเลยล่ะ ข้าวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ มาทุกคน มา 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 แซ่บๆ นำกัน ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ครับ มา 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 ก็ขนาดตัวตนว่า ตำบักหุ่งเฮา ทอดปลา ฟังแต่เสียง กรอบพร้อม กรอบๆ เลย แกงหน่อไม้ ใส่ผักพูดเพาะ ใส่ผักขาน่ะทุกคน ลองสิกินให้เบิ่ง สุดยอด ติ่งหัวก็หยอกก็หยอกครับทุกคน ข้าวเหนียว แจ๋วเลยนะ คักขนาดตั๊ว คอมเมนต์ติชมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็มาเบิ่งมาแยงก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ไม่เจ็บไม่จนครับผม เอาล่ะพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ลำลาพรากจากทุกท่านทุกคนครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ ไปละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แจ๋วเลย